มื้อนี้ก็มีแนวทางของคุณตาใจดีกลับมาอีกแล้วนะคะ คุณตาบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เขามาสองงวดซ้อนนะคะ เขาเก้าหนึ่งกับสองหกแล้วก็เป็นเลขล่างอย่างเดียวตรงๆบ่ต้องกลับนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ เลขล่างอย่างเดียวของคุณตาใจดีตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณตาใจดีงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนะคะ
ฮัลโหลจ้า
คุณตาสวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
จ้า
นนทิยาเห็นเบอร์โชว์ขึ้น เป็น
อันว่าเสียน ให้ไปลงเลขให้ เอฟ ซีลองมึงอีกจักงวดสนอก
ค่ะค่ะเพราะว่าช่วงนั้นโทรศัพท์นนทิยาล้วนบ่ได้โทรหาหลายงวดแล้ว
เห็นมันเขาก็เลยอยาก ลอง
เดี๋ยวนี้มันกลับมาเข้าแล้วมันบ่ค่ะ
มันคนละสูตรตัวตาได้สูตรไม่เรื่อย
บ่ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรล่างอย่างเดียวอ่อน
อ๋อล่าง เป็นสูตรล่าง
จ้า
เป็นล่างล่างอย่างเดียว
มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปด เจ็ดเก้า
มีเท่านี้จ้า ตาตาเมียไล่นนทิยาอยู่ได้แต่ว่าบ่เห็นอ่านไล่จักเทื่อ
โทรศัพท์เครื่องนั้นมันล้วนค่ะ มันเออเลอแล้ว <laughs> ไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่แล้ว
เอาคนละเครื่องบ่
ค่ะ
เบอร์สามสามสี่ทั้งไทยนี่ลานเฮ็ดไล่ไปนะ
มันไลน์มันเบอร์เดียวกันที่ว่ามันมันเอาไปฝากเครื่องไลน์ไว้อีกเครื่องนึง เครื่องนี้มันเฮ็ดปกคลิป
อ๋อ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าการเฮ็ดคลิปมันเครื่องหนึ่งคนโทรเครื่องหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดไลน์ เครื่องที่คนโทรนี่เฮ็ดปกคลิป ไลน์มันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง
จ้าจ้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
อัน อัน อันคุณอันคุณคุณตาใจดีเด้อเนี่ย
แม่นค่ะ คุณตาใจดีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้า เอ่อ เน้นตัวใดค่ะ
ฮะ
เน้นตัวใด
เออตามักเจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้าแหละ
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้า เลขทั้งหมดนี่จำเป็นต้องกลับบ่
บ่
อ๋อ ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงตรงเลย
ตรงๆไม่ต้องกลับ
อันเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งไปตั้งแต่ปีใหม่มามัน สิบสามงวดแล้วมันผิดงวดเดียวนึงได้ล่ะ
ค่ะ
ผิดงวดอันออกหาหนึ่งแต่ต้นปีนั่นนะ
ค่ะ
นอกนั้นเข้าทุกงวดแต่ว่าตาเพิ่งเฮ็ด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 ซื้อนี่ของเขาเฮ็ดสองงวดสามงวดนี่ล่ะ
งวดที่ผ่านมามันเข้าสองหกบ่ค่ะตา
แมน
สองหกงวดที่ผ่านมาเลขออกสองหกล่างสองสี่บน
ออกสองหกกับเก้าหนึ่งเนี่ยถือหกก็ถือสองงวดนี่ล่ะ
อ๋อ เข้าสองงวดแล้วแม่นบ่ค่ะ
หกก็เฮ็ดสองงวด
คือคือสูตร
ซื้องวดละหาตัวนึงบ่ซื้อหลาย
สูตรนี้แม่นบ่ค่ะตา
ฮะ
คือสูตรนี้แม่นบ่เข้าสองงวดที่เข้าเก้าหนึ่งแล้วก็มาเข้าสองหกแม่นบ่ค่ะ
แม่นล่ะ
อืม เข้าเก้าหนึ่ง
แต่ว่าตาย่านดวงตาว่าหลายคันซื้อหลายย่านมันบ่ออกซื้อนั้นเลยซื้อแค่หาโต
อ๋อ ซื้อบ่หลาย เข้าเข้าสองงวดแล้วก็เข้าตรงๆบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับ
อืม
ตรงทุกงวด
ถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าลงทุนมันก็มีแค่หาคู่หนึ่งเนาะ
โอ้ยลอตเตอรี่มันได้น้อยซื้อใต้ดินดีกว่า
ค่ะ มันก็ตัวหาคู่มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ซื้อลอตเตอรี่ได้ลงทุนหลายได้หน่อยเนาะ
แม่นค่ะ ใบหนึ่งก็ได้สองพัน แล้วเวลาไปขึ้นเงินเพิ่นก็หักอีก เพิ่นก็หักเพิ่นหัก จะมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
บ่เอ่อคือเลขออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บโลดอันเนี้ยเฮ็ดแล้วก็คือแล้วโลดโลด
อ๋อ คลิปเดียวม้วนเดียวจบ ส
จ้า
สรุปว่าแนวทางของคุณตาใจดี งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปด รัฐบาลไทย เป็นล่างอย่างเดียว ตรงๆบ่ต้องกลับ
จ้า
ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเน้นที่เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้า ตรงๆไม่ต้องกลับค่ะ ขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันนะคะให้ เอฟ ซี สวัสดีค่ะแนวทางของคุณตานะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับไปครับทำไมครับ
ค่ะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณตาใจดีนะคะ แนวทางของเพิ่นเป็นล่างอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับเขามาสองงวดซ้อนนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเพิ่นบอกว่าเขาเก้าหนึ่งแล้วก็เขาสองหกเฉพาะสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ล่างอย่างเดียว ขอสำคัญนนทิยาวาดีบ่ต้องกลับนะคะนะคะก็ถ้าว่าว่าเฮาซื้อแค่หาคู่แล้วก็ซื้อตารางนะคะอ่าอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางคุณตาใจดีนะคะ เป็นรัฐบาลไทยเข้ามาสองงวดซ้อน งวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนะคะให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะ เน้นที่เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นล่างอย่างเดียว ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของคุณตาใจดีนะคะ